สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับอันนี้ได้มาสององนะครับเดินทางไกลไม่ค่อยมีของนะช่วงนี้นะครับของอร์มสวยๆนะครับเจอเหมือนกันฮะแต่ว่ามันซื้อไม่ได้บางทีแพงจัดนะครับ ต้องซื้อช่วงจังหวะเจ้าของหิวเนาะนะครับมาครับองแรกเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรมนะครับนี่ฮะชมนะฮะ พระล้ำล่ำแบบลัลคังนะครับแต่ว่าเขาตัดไม่ชิดนะผมเลยตีบางหุ่นพรมแล้วกันเนาะนะครับพระเดิมๆนะฮะมีผิวคราบแป้งนะฮะเดิมมากเลยครับตรงนี้นะสวยนะครับไม่หักไม่ช่อมนะครับสวยสมบูรณ์ ด้านข้างครับผมข้างนะครับ น,นี่ฮะมีคาบกู่บางๆนะครับผมก็เดยรวมถือว่าส่องมันนะครับแห้งๆนะฮะแห้งๆแต่สองมันนะครับ้าไม่หักไม่ซ่อมนะครับสวยสมบูรณ์เนี่ยสนใจทักมานะครับผมเอาไว้ๆนะครับเอาเน็ตเน็ตเอาไวๆเอาสองพนะครับ นะครับนนี้เดินทางไกล200กิโลนะครับได้มา2องค์นะครับทักมาเนาะขอรู้เพิ่มเติมนะครับภาพชัดๆทุกมุมนะนี่ครับเอา2,500นนะครับเน็ตๆนะครับผมไม่ได้ปลวกเยอะนะครับไม่อยากตั้งเผื่อต่อนะนะครับเพราะว่าบางทีหลายท่านอ่าไม่ค่อยกล้าต่อนะเปิดราคาที่ซื้อได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เคยต่อก็เป็นว่าผมลดให้แล้วเนาะนะครับก็เปิดราคาที่เผื่อต่อไปเลยนะครับเปิดราคาที่ที่ลดให้แล้วนะนะครับไม่ได้เผื่อต่อนะครับบางทีตั้งตั้งเผื่อต่อหลายคนก็ไม่ต่อก็มีนะครับมันก็เลยเกิดปัญหานะเอาเอาความจริงเลยดีกว่านะนะครับบางทีตั้งให้ต่อก็ไม่ต่อกันนะหรือต่อก็ต่อก็หลุดลุยนะ ต่อกันเกินไปก็ไม่ไหวนะผมเดินทางไกลนะมันจะไม่คุ้มกันนะครับผมเอาเป็นว่าบวกนิดหน่อยแล้วกันเนาะเอาไวๆนะครับขอคนที่ซื้อได้นะนะซื้อไม่ได้ก็ผ่านก่อนนะอย่าไปซีเนะนะรียสนะนะฮะให้คนที่เขาพร้อมที่จะซื้อนะที่ซื้อไหวซื้อไปก่อนนะครับนะครับผมบวกไม่เยอะในะชั่วโมงนี้นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนฟ้ารองนี้ผมเปิดสี่ห้าขึ้นนะครับ ของน,นี้เป็นฐานฐานคู่นะตอนแรกตอนซื้อนี่ส่องไม่นานนะผมคิดว่าเป็นเส้นได้นะผ้ามันช้ำๆแต่มันน่ารักเนะี่ยเนื้อจัดมากเนะี่ยนะครับเอาเท่ากันนะเอาสองพันห้าเน็ตๆนะครับเป็นฐานคู่นะครับผมมาถึงบ้านนางสองอ้าฐานคู่นะตอนแรกคิดว่าเป็นเส้นได้นะผ้าเนื้อจัดมากนะครับเนะี่ยเนื้อจัดพิมพ์ยังคมนะครับผ้านี่มีร่องรอยกอารซาะคาบกุนะครับ แต่ว่าพระไม่ได้ซ่อมนะนะครับนี่มีร่องรอยการสอกคาบกุบนะฮะเนื้อจัดนะครับนี่ฐานคมมากเลยนะคมเป็นใบมีดเลยนะครับผมเนี่ยนี่ผมไม่ไม่กล้าเอามือลูกนะเดี๋ยวบาดมือร <c oughs> อเล่นนะครับผมมีเม็ดขาวอยู่ตรงหัวไหล่เมะเม็ดขาวรักครังนะครับเนี่ยหัวหลังหัวไหล่แขนเขินคมมากเลยนะผมถึงดูว่านี่มันมืดมืดนะ ผมก็นึกว่าเป็นเส้นได้ผมซื้อไว้ก่อนนะครับพระสองแล้วมันต้องซื้อไว้ก่อนแห้งๆนะครับแต่มันมากนะองนี้นะนะครับจริงๆใหญ่จะขายสัก4สี่ห้าพันนะไม่เป็นไรเอาเอาไว้สองพันห้านะเน็ตๆนะครับนะฮะขอคนพร้อมโอนเนาะนะครับไม่รับจองนะนะครับได้กำไรนิดหน่อยได้หมุนเวียนกันไปนะนะครับ f สีพระไม่หนามากนะครับเปิกๆเลยครับเก่าจริงนะองนี้เก่าจริงเนื้อมันมากเลยนะครับ ภาพความเก่ายังเห็นนะครับเนี่ยภาพขา้อซอซอคาบกุ่นะครับจะเห็นล่างๆภาพผูมีบางจุดนะฮะเนีบ่บางจุดยังเห็นอยู่นะครับคาบกุ่ทักมาขอรูรูปเพิ่มเติมนะครับก่อนตัดสินใจนะนะครับตัดสินใจเร็วก็ได้เร็วนะครับนะวันนี้ก็มี FC หลายท่านที่ไม่ทันนะไม่ทันองค์ที่เขาปิดปิดกันไปนะครับนะ บางคนก็ปิดแต่เช้าเลยนะอย่างมี f อฟซท่านหนึ่งนะครับอุหนประจําทุกวันนะครับก็เช้ามืดนะปิดแล้วนะครับทุกวันนะหกโมงเช้านะมาแล้วนะครับซื้อดีนะฮะซื้อดีซื้อทุกวันนะครับนะครับข่าประจํากันเนาะนะครับราคาคิดว่าซื้อได้ก็ซื้อเอฟซแบ่งปันกันนะครับผมไม่ได้เอาโหดร้ายมากนะนะครับเนี่ย กรีนี้น้องน้องที่เคยที่ขายด้วยกันนะเขาก็ทําช่องทำอะไรเหมือนกันนะเมื่อก่อนเนี่ยสมัยผมขายองค์ละหกเจ็ดแปดพันนะน้องก็ขายสมเด็จเนี่ยยืมพื้นอยู่สองพันนะพอเจอกันบอกเป็นไงเดี๋ยวนี้โอพี่ผมเพิ่งขายสมเด็จแล้วทาไมอ่ะก็พี่ขายองค์ละสองพันผมเลยขายไม่ได้เลยน้องก็บอกงานโ้ของพี่สุดยอดเลยนะครับเขาบอกเออโหพี่พี่ขายได้ไงสองพันอ่ะ ลูกค้าผมเลยไปซื้อพี่หมดหรือเปล่าไม่รู้แซวกันเล่นนะนะครับเมื่อก่อนน้องก็ขายสองพันทุกวันนะนะเขาก็ขายดีเพราะผมปรับราคามาสองพันเขาบอกเขาขายไม่ได้เลยนะนะครับผมก็ก็ไม่รู้นะนะครับผมก็ขายตามที่ผมมีกําไรแหละนะครับนิดหน่อยผมก็เอานะชั่วโมงนี้นะครับนี่เห็นไหมนะครับอันนี้สองพันห้านะไม่ใช่สองพันสองพันที่พูดถึงคือยืนพื้นเลยประมาณนั้นนะครับก็ยาวกันเล่นเนาะ ด,ดีเจอกันนะครับน้องเขก็ทําช่องทํำไรด้วยนะนะครับเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ชักชวนให้ผมมาทําช่อง you YouTube นะครับนะแต่เขาเป็นยูทูบเบอร์นะเขาหากินด้วยยอดวิวด้วยนะครับก็เลยไม่ซีเรียสนะนะนะครับดูหลังโคตรมันเลยเอนะครับแห้งนะเนื้อมันมากนะครับนะครับคือพาเลทสองพันพัห้าของผมนี่นะหลายคนยเอาไปขายต่อได้เลยนะครับ ะะก็ถึงถามว่าพี่ไปขายไม่ขายถูกจังนะผมก็บอกทำไมขายถูกจังผมก็บอกไม่รู้จะขายแพงใครจะซื้อนะชั่วโมงนี้นะครับก็มีนะมีคนซื้อก็มีแต่ผมขายถูกก็แล้วไงนะครับจังหวะนะบางทีมันได้กําไรมันได้นิดหน่อยผมก็เอานะนะครับซื้อบางองค์อะไรเขาเรียกว่า,าก็ได้แบ่งปันกันนะครับแล้วแต่หน้าพระนะบางทีผมได้ทุนมาถูกผมก็แบ่งได้นะครับ แต่ถ้าคุณมาแพงก็ต้องขอกันหน่อยนะครับผม F จสีนะครับว่ากันไปนะครับนี่ฮะไม่แพงครับสองพันห้าองนี้มันมากสองนามเลยฮะทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับผมพระน่ารักนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะนะมีร่องรอยการซอก้าวปุ๋เนี่ยพระแบบนี้ถ้าลองไปอยู่ในตลับทองนะหรือเรี่ยมทองนะโอ้ขึ้นดีจังนะครับมาสององนะครับ EP นี้เนาะ ชอบตรงไหนทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับเอาราคาเดียวเน็ตเน็ตเอา2องพนนะครับใครที่คิดว่าเช่าได้ก็จัดไปนะครับผมนะฮะถ้ายังถ้าคิดว่าแพงก็ผ่านก่อนได้นะครับผมนะฮะขอคนที่เขาพร้อมเนาะนะครับผมนะฮะโอเคนะครับฝากติดตามกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ